มันชอบมีเพจปลอมๆแบบเดี๋ยวน้ำหม่ำเข้าโรงพยาบาลน้ำหม่ำป่วยบ่อยแบบ
เดี๋ยวน้ำมัน
ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงผมก็ไม่รู้จะบอกอะไรว่ามันมันไม่ใช่ บางที <coughs> ไอ้ลงก็ไม่ได้ว่าหรอกนะเอาลงที่มันใช่ถ้าลงไม่ใช่มันก็
อืม
อะไรไปไหนก็มีแต่คนถามหายดีแล้วเหรอ มันเป็นภาพเก่ามันก็เอามาลง ไม่รู้มันอยากได้วิวอะไรนักหนาก็ไม่รู้
อ๋อ
ส่วนตัวเครียดและซีเรียส
ไม่ไม่ไม่ได้ซีเรียสกับมันหรอกแต่ว่ามัน ขอบคุณสักคำยังไม่มีเลย
อืม
ก็ช่างมันเถอะมันก็บ้านเรากฎหมายมันไม่มี ที่จริงอ่ะผมว่า มันต้องมีกฎหมายรองรับกับพวกที่เอาของเข้าไปลงที่มันไม่ใช่ของตนเอง มันก็ไปจดเป็นชื่อของมันอย่างเงี้ย
จริงมันรู้มัน
น้ำหม่ำไม่คิดเอาเรื่องเลยเหรอ
ฮะ
น้ำหม่ำไม่คิดเอาเรื่องเลยเหรอ
มันน่าจะได้อะไร ก็ได้แค่สงสารมันนั่นแหละมันก็คงได้จากตรงนั้นแหละมั้งมันก็พอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามันนั่นแหละ ก็โอเคแต่อันไหนที่มันไม่ใช่ก็ ก็อย่าไปลงเลย
อืม
เออ พอลงอะไรปั๊บก็ดูดออกไปแล้ว
อืม
เบื่อ
มีหลายคนก็ดาราก็โดนหลายคนเหมือนกัน
เบื่อไม่เจออะไรแบบนี้บ่อย
มันก็ไม่ได้เบื่อหรอกเพราะผมไม่ได้มีโทรศัพท์อยู่แล้วไงมีแต่คนเล่าให้ฟังไง เพราะผมไม่ชอบดูไม่ชอบนั่นอยู่แล้วไม่ชอบคอมเมนต์ใครอยู่แล้วไง
แสดงว่าคนมาทักเราเยอะเหมือนกัน
ก็บอกว่าทำไมป่วยหายดีแล้วเหรอมันเป็นภาพเก่า
ๆเออ
อืม
ภาพนานแล้ว
อาที่กับคำว่าแบบว่าป่วยหนักแบบว่าห้าสิบห้าสิบเอออะไรเงี้ย
ใช่ คนเขาก็ บางทีก็ไม่รู้จะบอกยังไงกับแฟนๆ Fc ว่าถ้าถ้าถ้าจะจะดูผมมันก็ดูได้ที่ช่องเมียผมกับช่องลูกสาวผมแค่นั้นเลย นอกนั้นไม่ใช่
ยืนยันว่าเรายังฟิตปัง
ก็โอเคอยู่ ได้อยู่
ไม่อาจจะเป็น
เตะปี๊บก็ยังดังอยู่ เตะปี๊บก็ยังดังอยู่
เตะทีละห้าใบหนึ่ง
โอ้โห ไม่หรือว่าเขาคิดว่าเราแบบเฮ้ยมีข่าวแบ่งมรดกลูกลูกหลานอะไรเงี้ย อาจจะป่วยหรือเปล่านู่นนี่นั่น
มัน มัน ไม่รู้จะพูดยังไงไม่มีคำเลยที่จะพูด เอาไงใครอยากดูก็ดูไปแต่ถ้าใครอยากดูผมจริงๆก็ช่องเมียผม <coughs> กับช่องลูกสาวผมแค่นั้นแหละ
แต่จริงอยากบอกเลยกับคนพวกนี้บ้างที่แบบว่ากูข่าวตลอดเลย
บอกมันไม่ได้หรอก มัน สิวมันยังไม่ขึ้นเลยมันด้านหมดแล้วตัวมันน่ะ ไม่รู้จะพูดยังไงไม่รู้จะบอกยังไง ขอบคุณสักคำยังไม่มีเลย
ถือว่าเป็นการต่ออายุให้เราได้ไหม
มันก็ถ้าเราคิดแบบนั้นก็ใช่แหละคิดแบบนั้นก็โอเคแหละถ้าเราไม่คิดอะไรเยอะนะไม่คิดอะไรเยอะ
แต่เราไม่รู้สึกว่าเขามาแช่งหรืออะไรเรา
ไม่ได้ ไม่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 ผมไม่คิดไม่คิดแบบนั้นก็ก็ ถ้าอยากลงอ่ะก็เอาให้มันเออให้มัน โอเคหน่อย เป็นภาพเก่าแล้วคนเขาก็ตกใจกันนึกว่าผมจะตายเลย
อืม
ก็โอเคครับก็โอเคปกติดีทุกอย่าง
เออ
อ่ะปีนี้จะหกสิบแล้ว
หกสิบพอดีเลย
อ่าเป็นไงบ้างหกสิบแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ได้หกร้อยแล้วนี่
ได้เบียร์สละแล้ว
รับเบี้ยแล้ว
ได้เบี้ยได้เบี้ยแล้วหกร้อยแล้ว
รับเบี้ยแล้ว
ได้ไปแล้ว
อืม เป็นไงบ้าง
ทำอะไรบ้างคะหกร้อยทำอะไรบ้างพี่
หกร้อยก็ไปให้หลานนั่นแหละแบ่งคนละสามร้อย
คือหลานหลานสามเราสาม
คนละสามร้อยใช่ให้หลาน
อ่ะแล้วตัวเองได้ใช้อะไรไหม
เออ
อะไรนะ
ตัวเองได้ใช้อะไรไหม
ก็ก็ไม่ได้ใช้อะไรไม่ค่อยได้ใช้เลยหรอก
เออ
ส่วนใหญ่ก็ แค่นั่ง ที่บ้าน ข้าวเหนียวต้มตำก็มีเท่านี้แหละไม่ได้ไปไหนเราก็ทำกับข้าวแจกเรื่องคนนี้ไปที
แต่หลานคนละสามร้อยนี่ถึงหลานจริงๆใช่ไหม
น่าจะน่าจะถึงครับถึงถึงอยู่แล้ว
ไม่น้ำมดไม่ได้ไปใช่ไหม
ไม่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 ให้ไม่ให้ให้มันหาใช้เอง เพิ่งวันเกิดหลานเมื่อสามสี่วันที่ผ่านมา
ก็คือเอาเบี้ยให้เลย
เออจะเอาเบี้ยให้เลย
เมียน้อยใจแล้วเนี่ยไม่ได้อะ
เมียน้อยที่ไหน
เมียน้อยใจ
อ๋อ โอ้โห
เออ
ใจหายแวบเลย
แล้วแล้ว ที่หลังอะใจมาต่อต่อกันเลย
เออยังไง
ที่หลังเมียน้อยใจคือต่อต่อกันไปเลยเมียน้อยใจต่อกันมาเลยเมียน้อยใจเออ
เออ เออ
ตกใจ
เออยังไง
ได้ยินคำนี้ไม่ได้เลยใช่ไหมล่ะ
มันสะท้อนจิตสะท้อนใจครับมันสะท้อนจิตสะท้อนใจครับ
แล้วยังกลัวอยู่เหรอเรื่องนี้
ไม่ใช่ไปกลัวแล้วมันก็เป็นเรื่อง นานมาแล้ว
โอ้โห
นานมาแล้วนาน
กี่วันคะกี่วัน
เมื่อสี่ห้าวันนี้มั้ง ปะ
สรุปกลัวไหมเมียน้อยใจอ่ะ
ก็กลัวสิเมียน้อยเนี่ย
เมียน้อยใจ
เมียน้อยใจเนี่ยใช่
ตกลงกลัวเมียน้อยหรือกลัวเมียน้อยใจ
กลัว กลัวเมียหลวงใจมันเนี่ยกลัวเมียหลวงกลัวใจมันน่ะ กลัวเมียหลวงใจมันนี่แหละกลัว
ไม่ อย่าพูดว่าเมียหลวงเมียน้อยสิเดี๋ยวเขาคิดว่ามีมีมีน้อยจริงนะ
เออเรื่องของคนคิด ไปไป ไปจะกลับเชียงรายแล้วไป
โอ้ ย
โอเคขอบคุณ
ไป